สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับรายการที่จะนำสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม มาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆวัน ทำไมเงินชราภาพถึงจะต้องจ่าย เมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ถึงแม้ว่าผู้ประกันตนจะพ้นสภาพก่อน อายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ประเด็นคำถามนี้มีคำตอบ คำถามหลายคน ที่สงสัย มาฟังคำตอบกัน เรื่องเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคมหลายคนไม่ทราบหลายคนไม่รู้จริงๆไม่แปลก นะครับ หากเงินสมทบ มีการส่งเงินสมทบตั้งแต่ เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นไป ผู้ประกันตนทุกคนจะได้เงินชราภาพคืน ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด หลายคนไม่ทราบ หลายคนไม่รู้ เงินตรงนี้ จะตกอยู่ ที่กองทุนประกันสังคม แต่ หากหลายคนทราบแต่หากหลายคนเพิ่งรู้เพิ่งทราบ สามารถไปขอรับเงินตรงนี้คืนได้ที่สำนักงานประกันสังคม ไปติดต่อรับเงินชราภาพที่สำนักงานประกันสังคม ได้ทั่วประเทศ ประเด็น ทำไม สำนักงานประกันสังคม ต้องคืนเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตนเมื่อ ผู้ประกันตน จะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ถึงแม้ว่า ผู้ประกันตนจะพ้นสภาพ ก่อนที่จะมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ทำไม สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ไม่จ่ายเงินชราภาพตรงนี้ คืนให้กับ ผู้ประกันตน คืนให้กับผู้ประกันตนทันทีเลย เพราะว่า เป็นเงินของผู้ประกันตนเอง ที่ ผู้ประกันตนจะต้องโดนฝ่ายบุคคลหักนำส่งทุกๆเดือน เริ่มต้นเดือนละ 83 บาท สูงสุด 750 บาท ทุกๆเดือน ซึ่งบางคนเช็คยอดเงินของตนเองที่มีอยู่ในระบบประกันสังคม นะครับเป็นเงินของตนเอง รวมเป็นเงินของนายจ้างสมทบตามกฎหมาย เป็นจำนวนมาก บางคน หลายแสน200,000ก็มี บางคนเกือบแสน ก็มี นะครับ ทำไมผู้ประกันตน จะนำเงินตรงนี้ ออกมาไม่ได้ หลายคน อยากจะได้เงินตรงนี้นำเงินตรงนี้ออกมาปิดหนี้นอกระบบ นำเงินตรงนี้ไปต่อเติม ซ่อมแซมบ้านหรือแม้กระทั่งนำเงินตรงนี้ไปรักษาตนเอง ไปใช้ส่วนตัว ก็มี ทำไมผู้ประกันตนต้องรอให้มีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ด้วยล่ะ เป็นคำถามจากผู้ประกันตนหลายหลายคน ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้ว ซึ่งก็ต้องขอตอบแบบนี้กันนะครับความจริงแล้วเงินตรงนี้ มันก็เป็นเงินของผู้ประกันตนที่ฝ่ายบุคคลได้หักนำส่ง เข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือนตั้งแต่ 3% 4% และปัจจุบัน 5% สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และยังมีเงินสมทบจากนายจ้าง สมทบ ตามกฎหมายอีกหนึ่งส่วน เท่าๆกัน ยังมีเงินสมทบจากทางรัฐบาลสมทบให้ตามเงื่อนไขอีกหนึ่งส่วนอีกต่างหาก สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็นำส่งเงินสมทบ 9% คิดที่ฐานเงินเดือน 4,800 บาททุกๆเดือนเช่นกัน คำตอบ สาเหตุที่สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน จำเป็นจะต้องคืนเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตนที่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นั้น เป็นเพราะว่า เจตนารมณ์ของการเขียนกฎหมายพระราชบัญญัติประกันสังคมที่เพิ่มสิทธิประโยชน์ เงินสงเคราะห์บุตรเงินกรณีชราภาพและเงินกรณีว่างงานนั้น มีเจตนารมณ์ชัดเจน ว่าเงินกรณีชราภาพตรงนี้สัดส่วน 3% เป็นเงินเก็บตรงนี้ หรือเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือน จะคืนให้กรณีที่ผู้ประกันตนแก่ตัวลง หรือไม่ได้ทำงานแล้ว เพื่อให้มีเงินในวัยชรานั่นเองหรือเพื่อให้มีเงินในวัยเกษียณอายุ เหมือนกับข้าราชการนั่นเอง เป็นเงินเก็บออมไว้ใช้จ่ายในยามชราภาพ หรือรองรับสังคมผู้ที่สูงวัยนั่นเอง จึงเป็นเหตุให้ผู้ประกันตน กำหนดเงื่อนไขสำหรับ การได้รับเงินกรณีชราภาพคืนไว้2เกณฑ์เงื่อนไข ก็คือเงื่อนไขที่1เกณฑ์ที่1คือผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา33มาตรา39หากเป็นผู้ประกันตน คนไทยก็ตามแรงงานต่างชาติก็ตามก็จะได้เงินตรงนี้คืน เมื่อมีอายุ ครบ55ปีบริบูรณ์เท่านั้น หากมีอายุยังไม่ครบ55ปีบริบูรณ์ก็ต้องรอให้มีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ไปขอรับเงินชราภาพตรงนี้คืน เมื่อนับงวดเงินสมทบ ไม่ถึง180งวดจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพหากนับงวดเงินสมทบครบ180งวด จะได้รับเป็นเงินบำนาญรายเดือนตลอดชีวิต เพื่อให้มีเงินไว้ในยามชราภาพ เหมือนกับข้าราชการนั่นเอง และเงื่อนไขที่2ผู้ประกันตนจะต้องไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้วไม่ว่า ผู้ประกันตนมาตรา33จะแจ้งออกจากระบบประกันสังคม หรือไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ที่ลาออกเอง ที่ประกันสังคม นะครับ ที่ลาออกเองที่สำนักงานประกันสังคม ตามเกณฑ์เงื่อนไข หากมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ และยังส่งเงินสมทบอยู่ก็ต้องรอให้ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงก่อนเท่านั้น มี2เกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้นที่สำนักงานประกันสังคม จะคืนเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพให้กับผู้ประกันตนเป็นเงื่อนไขเดิม ส่วนเงื่อนไขใหม่พระราชบัญญัติแก้ไขปรับปรุงสิทธิ์ หรือผู้ประกันตนทราบกันดีกฎหมาย3ขอ ต้องรอให้รัฐบาลใหม่รอการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง นะครับหากผ่านมีผลบังคับใช้ เงินตรงนี้ก็จะคืนให้กับผู้ประกันตนบางส่วน ผู้ประกันตนเลือกเงินก้อนได้ทั้งหมด หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลย นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube HR Channel ช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ